สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับผม ครับ เป็นจังได๋แน่นอพี่น้องครับ มีไผถูกรางวัลในบ่เนาะครับเนาะ ครับ รางวัลนะครับเนาะ สองตัวท้าย
จ้า
02 ครับท่านผู้ชมพี่น้อง ครับ สามตัวบนครับ 196 อู้ ท่านผู้ชมครับ ถ้า 195 นี่เนาะครับเนาะ ครับ นี่ครับ ตอนนี้บ่าวเฒ่าก็อยู่หน้าบ้านยายน้อยครับผม จังหวะ
จ้า สวัสดีจ้าเอฟซีทั้งหลาย
ครับ สวัสดีครับ
เด้อ ผู้ใดถืกหวยบ่
<laughs>
ตัดซื้อนั่นตัวเห็นบ่ ยายน้อยบอก ยายน้อยก็ถืกอยู่ดอก บ่ถืกหลายดอก
ครับ
ว่าช่วงนั้น คันแม่นยายน้อยมีเงินในโทรศัพท์ คันบ่ได้เล่นเน็ตในบ้าน คันมีเงินในโทรศัพท์เอฟซีถืกเนาะ
ครับ
ฮอดเลขสามตัว เพราะว่าช่วงเที่ยงนี่น้องชายมันโทรมาหาที่ว่านัดกันละ ยายน้อยบ่โทรไปหาแม่แหม่ม
ครับ พ่อน้อย
แม่หมูอีกพ่อน้อยน่ะ เขาให้เลย 196 เลขสามตัวเลย
แต่ว่ายายน้อย เลของครักษ์เลขนกนี่ โอ้ ครับ เพิ่นฮ้องว่าจั่งใดครับยายน้อย
402
<laughs> 204 ครับ แล้วเพิ่นว่า แม่นแล้ว แม่นแล้วครับ โค้งสุดท้าย
ตอนเฮามาเฮ็ดคลิปเห็นบ่
แม่นครับ
กำลังมาถามเลขแม่หนู นกมาฮ้องตอนเที่ยง แม่นแล้ว แม่นแล้ว
ครับ โอ้ ครับท่านผู้ชมครับ
ฮ้องอีหลี ฮ้องกายกายเฮียนไป ยายน้อยยังบอกบ่าวเฒ่า บ่าวเฒ่าฟังเลข นกบอกเลขเข้าหั่น แม่นแล้ว แม่นแล้ว
โอ้
เว้าอีหลีดิ แต่ยายน้อยยังว่า เอ้า ทวนเลขรถออก 96 เออ กะรถมึง มันเขาบ่ขายให้กู เขาย่านได้เงิน บ่ได้ดอก เอฟซี 96 ยายน้อยอยากซื้ออยู่ 96 95 บ่ซื้อนำผู้ใดน่ะนะ
แต่ว่าเลขนกเข้ากะแม่นอยู่เนาะยายน้อยเนาะ
จ้า ยายน้อยก็ได้อยู่
ครับท่านผู้ชม ครับ กะจังว่าแหละครับ โค้งสุดท้ายมาตามนำยายน้อย ยายน้อยกะย้ำเด้อ เพิ่นฮ้องทีเดียว
จ้า
204 ครับ ถ้าท่านใดตัด 02 20 04 40 ครับ กะมาอยู่เด้อครับ เลขนก
40 มันก็ไปออกออมสินเด้อ
เนาะ ครับท่านผู้ชม
แม่นค่ะ
โอ้
40 ไปออกออมสินเด้อ
ครับ
บ่าวเฒ่าเอ้ย
แต่ว่าถ้าเป็น 95 เนาะ ยายน้อยเนาะ
โอ้ย ยายน้อยเห็นศูนย์นี่ ยายน้อยก็ดีใจ ศูนย์หยังก็สร้างว่า
ครับ
04 02 นี่กูได้เบิดเด้อว่า
ครับ
ยายน้อยว่า มันมาลุ้นเลขรางวัลใหญ่ไหม 95 นะ
ครับ
มันออก 19 ไทยก็สิได้อยู่เด้
ครับ
ซื้อทิ้งไว้
ค่ะ
เลขอันนั้นเพิ่นก็มาสองเนาะ
นี่ไหม ยายน้อยนี่ไหม โอ้ นี่ไหมครับ นี่ นี่ 95 เนาะครับเนาะ โอ้ หลักกันนี่ครับ นกฮ้องบอกนี่ครับผม 204 ครับ นี่ครับ แม่นเด้อครับพี่น้องครับท่านผู้ชม นี่ครับผม ถ้าท่านใดตามเลขนกของยายน้อยที่เพิ่นมาฮ้องบอก
40 ก็ออกออมสินเนาะค่ะ
ออมสิน นี่ครับ 204 ครับ มา 02 โอ้ เนาะครับ เพราะว่ามาโค้งสุดท้ายนี่ ยายน้อยก็ว่าเพิ่นมาฮ้อง มาฮ้องว่าแม่นแล้ว แม่นแล้ว อันนี้ครับผม
ฮ้องสองเทื่อ แม่นแล้ว แม่นแล้ว เพิ่นว่า แต่ว่าเลขอัน 02 บ้านบงถืกเลขหลายเด้อ
หลาย
เอ้า
พี่น้องทั้งหลาย
พี่น้องได้หลายปานใด บ่หลักแสน ว่าซั่น นกเจ้ามาฮ้องไป เจ้าซื้อรถเด้อพี่นาง 0402 ยายน้อยบอกมันเป็นพี่สะใภ้เฮาเนาะ เอาเลขข่อยก็มาคือกันดิ
ครับ
02 20 กับ 88 เพิ่นว่า บาดนี้ยายน้อยเลยว่าสิละเตียนยายน้อยว่า ยายเจ้าซื้อไว้นำนี่เด้อ 0440 นกเพิ่น
แต่ว่าของพ่อแต้มก็แม่นงวดนี้ครับ พ่อแต้มก็ให้บน 69 เนาะพี่น้อง 69 96 มาแม่นของเพิ่นอยู่ของพ่อแต้ม สองงวดแล้ว งวดที่แล้วกะของเพิ่นเป็น 06 606 บนมาล่าง งวดนี้ 96
เลขทะเบียนรถมอไซค์
ทะเบียนรถมอไซค์บ่าวเฒ่า
69
ครับ 696 ตรงๆ ครับพี่น้อง แต่ว่าไปหนักทะเบียนรถไง 195
ยายน้อยว่าคิดมักอันนี้ว่า
ยายน้อย
โอ้ เพราะว่ามันมาตรงกันเลขยายน้อยแล้วว่า โอ้ย มา
ครับ
เล่น 96 หลายๆ เด้อ เฮาเห็นบ่หลานโทรมา
ครับ
พี่น้อยดาวเรืองก็ได้หลาย พี่น้อยดาวเรืองฟ้าวโทรมา คันแม่นยายน้อยมีเงินในโทรศัพท์ก็เจ้าฮู้นี่แม่หมูติ
ค่ะ
ถือเฮาถือฮอดสามตัว
บ่ทันคือเก่าค่ะ
มัน
บ่ทัน
ว่าจะมาหายายน้อยอยู่
คือก็เลยเข้ามาแน่สิได้บอก
โอ้
บาดนี้เทิงฟ้าวไปส่งของให้น้องอยู่เยอรมันดิ พวกนั้นก็ว่าเขาสิแพ็คของแล้วยาย มันสิบ่ทัน มันสิบ่ทัน แดดๆ เที่ยงนั่น ฟังโทรศัพท์แล้วก็ไปเลยดิ แม่หมูไปเลย บาดกลับขึ้นมาวังฝนตกก็จากๆ หันเอาไปท่าเขา
ค่ะ ได้หลายปานใดกันเนาะ
บ่ได้หลาย ได้ 20,000 นึง เอฟซี เขาขายให้ส่ำนั้น เพราะว่าเลขมันเหลือเขา
โอ้ นายน้อย แต่ว่าถ้าย้ำให้เอฟซีเพิ่นเนาะ เลขนกเนาะ 204 เนาะ ตัด 02 04 โอ้ ถึงเพิ่นมาฮ้องบอกว่า
เอฟซี
แม่นแล้ว
ยายน้อยเป็นจังซี่แหม ก็ยายน้อยสิอยากไปซื้อเลขสุดท้าย ถ้าถามเลขน้องใส่กันแหม เอฟซี มาเลขน้องงวดนี้ โอ้ย แจ็คพอตแตกสามตัวเลย เขาโทรมาบอกเลย เขาบอกว่าเย้ว่าซั่น เจ้าว่าพาว่า เคี่ยกล้วยถืกหัวเจ้าพ่อใหญ่น้อย ว่าจั่งซี้
โอ้
ยายน้อยก็บอกเลย เคี่ยกล้วยเคี่ยหนึ่งก็หนึ่งเด้อทิศซั่น
ครับ
กล้วยนั่นก็เก้า หัวก็หัว ห้าหก เก้า ห้าหก เตะใส่ของเจ้าของผู้ที่หลาย
โอ้
บ่ว่า 96 เด้ บ่มักปานใด แต่ว่าตีให้น้องซื่อๆ ปรากฏว่าออกอีหลีบ่สามตัว
โอ้ แต่ว่า
ฮ้องว่าซั่น
แต่ว่าเลขความฝันก็เกือบแม่นเนาะ 95 โอ้ คันเพิ่น พ่อเพิ่นยังว่าให้สลับอยู่เด้ยายน้อย
แม่น
โอ้ ที่จริงเพิ่นบอกคือว่าให้ขึ้นให้ลงในเด้นี่ผมว่า แม่น แต่ว่าเฮาเป็นไปเข้าใจว่าให้สลับ
เอาไม้เพิ่นใส่ลูกสาวเพิ่นอยู่ดอก มื้อนี้ขนหัวลุกเบิดมื้อก็แม่นไอ้แม่มาย่านลงอยู่
โอ้
ย่านตอนเที่ยงย่านลงอยู่
ครับ
เพราะว่าอั่นซุมนี่นั่งอยู่โดน นั่งอยู่โดนเติบ อันยายน้อยเจ้าเป็นหยังก็เป็นเบอร์ๆ ฮู้จักแล้ว แล้วย่างหนีจากเพิ่นนะ
ครับ
แล้วย่างหนี พอดีเที่ยงปุ๊บบักทิดน้อยโทรมาพอดี นางบอกกับทิดน้อย
ครับ
นางเลยนางบอกกับน้องในเอฟซี น้องก็เลยบอกว่าเย้ว่าซั่น เลขอันเคี่ยกล้วยเคี่ยหนึ่งหล่นใส่หัวเด้อว่าซั่น ห้วยทิศน้อย คันเป็นลักษณะนี้ 096 กับ 196 ยายน้อยเว้าเลย
ค่ะ
หัวห้าหัวหกเด้อสนอก
เนาะ แต่ว่าก็ 95 เนาะ เสียดายที่พ่อเพิ่นมาย้ำ
แม่
ที่ไหนได้เพิ่นสิขยับขึ้นขยับลง
แม่ยายเหียนฮ้องแล่นมาถูกว่า โอ้ แม่นสินสิเหียว่าแม่นยายน้อยหลายๆ เพราะว่ายายน้อยมีเงิน 1,000 อยู่ในกระเป๋า
ครับ เลขนกได้ตัดซื้อไว้ยายน้อย 204
ยายน้อยตัดซื้อ
โอ้ เนาะ
ตัดซื้อเบิด 4004 กันออก 0440 ยายน้อยได้หลาย
ออมสินเนาะ ไปออกออมสิน
มันไปออกออมสินก่อน เอฟซีบัดนี้ตัวนี้ก็คือ
ครับ
โอ้ย 02 อีพ่อก็เลขตัวเก่าพ่อนั่นเด้ มาเก่าอีหลีเก่า
แม่นอยู่ค่ะ
เก่า
เก่าอีหลี
20 อุ้ย ครับ โอ้
เนาะ เอฟซี เดี๋ยวเพิ่นก็สิให้ดอกตี้ล่างเลขมาแล้ว
นะครับ จังว่าแวะเข้ามาถามยายน้อยแหละครับ เพราะว่า
สิได้เอาอันเอ็มร้อยให้ทหารกินอีก
โอ้ เป็นได้ซื้ออาหารให้เพิ่นอยู่เนาะ เออ องครักษ์เพิ่นแหม
องครักษ์ไม่พออยู่ดอกเว้ย
โอ้ 204 ครับ ถ้าท่านใดเนาะพี่น้องเนาะครับ ถ้าได้ชมโค้งสุดท้าย บ่าวเฒ่าก็มาตามยำยายน้อย ยายน้อยก็ว่าเพิ่นบ่มาฮ้อง เพิ่นฮ้องทีเดียว 204 ครับ แล้วก็เพิ่นมาฮ้องแค่ว่า แม่นแล้ว แม่นแล้วครับพี่น้อง โอ้ ครับผม นี่แหละครับ พอดีหลังหวยออกครับ ก็แวะเข้ามาหายายน้อยเนาะครับเนาะ มาสอบถามเพิ่นเบิ่งว่าเพิ่นโชคดีบ่เพราะว่า
โชคดีอยู่โชคดีอยู่
ครับ นี่แหละครับ ก็บิดมอไซค์มา
ความดีใจกับแม่น้อย
ครับ
จ้า จ้า จ้า
ทะเบียนรถกับของกะ
นำแม่น้อยคือเก่านั่นแหละเนาะค่ะเนาะ
ทะเบียนรถกับของก็บ่ได้ซื้อ
รถก็ออกนี่ อันเอฟซีทั้งหลายรถก็ออกคุณน่ะ
ครับ โอ้ 96 ตรงๆ
จ้า
ครับ กะจังมาตามกันใหม่
จ้า จ้า
เนาะครับเนาะ ก็ดีใจกับผู้ถูกรางวัลเนาะยายน้อยเนาะ
จ้า จ้า จ้า
เอฟซีท่านใดถูกรางวัลก็ดีใจนำเด้อครับพี่น้อง ครับ ท่านใดบ่ถูกก็เสียใจนำเนาะครับเนาะ บ่าวเฒ่างวดนี้กะ
จ้า งวดหน้าก็ยังมี
ครับผม
งวดหน้ารอช่วงเที่ยงเอฟซี
สู้กันไหม
สิเติมเงินไว้ก็เติมไว้ก็บ่ได้แม่เอฟซี หลานมันลักเล่นเกมก็บ่ยังคือเก่า
ครับ จังว่านี่ครับ ก็เลยมาถามให้ท่านผู้ชม ถามยายน้อยนี่แหละครับ เพราะว่าแม่นเนาะครับเนาะ เลขนกฮ้องบอกนี่ครับ องครักษ์ของปู่เพิ่น
คอมเมนต์ให้ยายน้อย ยายน้อยเบิ่งอยู่ดิว่ายายน้อย บ้านำนก บ้าก็ซ่างบ้ามันได้เงินอยู่เนาะ
ค่ะ
เออ
เอา
ยายน้อยบ่ได้เงิน
ครับท่านผู้ชมครับ
บ้าก็ซ่างถืกอยู่เว้ยเนาะ
สู้กันต่อนะครับเนาะ บ่าวเฒ่ากะ
จ้า จ้า จ้า
เจ็บหนักอยู่งวดนี้
โอ้ย
ครับ
มันก็มา 95 ก็รอมึงยายน้อยก็ได้คือกันล่ะว่า
ครับ
ค่ะ
เอา คลิปนี้ก็ขอบคุณยายน้อยครับผม
จ้า จ้าจ้า
ครับ เอา สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดี
สู้กันต่อในงวดหน้าเนาะพี่น้องเนาะ ลุยกันต่อ ครับผม
อีก 4-5 มื้อ
ครับผม
เอาไปซื้อลอตเตอรี่ไว้เฮา
ครับ ขอบคุณยายน้อย
แต่เขาเจ้าเงียบๆ ก็บ่เอาเด้อ 02 มื้อนี้อยู่โรงน้ำตาลให้เส้นพร้อมแตน
ครับ สวัสดีครับ
02